ค่ะดีค่ะเราจะมารีวิวรองเท้านะคะอย่าเสียงดังนะคะ อย่าเสียงดังนะคะ อย่าเสียงดังเด็ดขาด นี่ค่ะ ใส่ได้พอดีเลย มันคือรองเท้านะคะเนี่ย
รู้ตั้งนานแล้วว่ามันคือรองเท้ารู้ตั้งนานละเมื่อไหร่จะเสร็จ
ฮะ อย่าพูดเสียทาจะถ่าย สายไม่แต่มันจะมีไซส์เด็กด้วยค่ะเนี่ย ไปดูบ้านป้าควรมานะคะเนี่ยบ้านบ้านป้าควรมีให้เยอะเลย แต่พี่เราเอาไปเยอะแล้วนะคะเนี่ย โอเค บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย